วางยังวางนี่ ต้องการอะไรครับเนี่ยเขาต้องการอะไรครับคนนี้ฮะ อืม เป็นไงบ้างครับพี่เจวันนี้
ตื่นแต่เช้าครับ
เป็นไงตกรูไปหนึ่งที
ใช่ไม้หัก
ไม้หัก
แต่ที่สำคัญก็คือ สภาพอากาศการันตีได้เลยว่า น่าจะพังนะวันนี้
น่าจะพังนะครับแล้วจะทำอะไรวันนี้
ก็เดี๋ยวจะไปหาถ่าย indoor ครับทำเท่าที่ทำได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวเช้าก่อนนะเอาแรงนะครับ
กินข้าวเช้าครับนี่เขาคนอื่นเขากินหมดแล้วนะ มึงนี่จานที่3นะตะกะที่หาย
แน่นอนหิวอะ
โอเคเยี่ยม
ครับสาคูขึ้นชื่อของพัทลุงนะ บอกเอาเม็ดจากต้นสาคูมันเลย โอ้โหต้องลองเลย
แล้วก็ต้มต้มแล้วมันก็หนืดเออ
ครับ ลองกินกันดูว่าอร่อยไหม
มัน เมื่อวานกินเบอร์รี่ปะ
ไม่กิน
อร่อย เป็นวันที่2นะฝนก็ยังตกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็เลย ยังอยู่ที่เดิมอยู่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราจะต้องออกจากที่พักนะครับตั้งแต่ช่วง6โมงนะครับจะต้องนั่งเรือนะครับไปถ่าย ยอนะครับที่เขาดักปลาด้านหลังนะแต่เนื่องด้วยฝนตกก็ ทำให้เรือไม่สามารถออกได้นะเพราะว่าตกหนักเหมือนกันนะครับก็เลยตอนนี้ ก็ต้องอยู่อย่างนี้ไปก่อน <laughs> เดี๋ยววันนี้คงจะไปที่อื่นก่อนครับไปสถานที่ที่สามารถถ่ายกันได้นะครับ ขนมหวานสาคูก็ทีเด็ดเลย มันไม่หวานเนี่ยมันจะแบบมันๆอะไรเงี้ยครับอร่อยดี นี่นะ
พร้อมนี่มันบอกกูต่อให้มึงเลย กูต่อให้กล้ามเดียว
เอาหนีบดิพี่เอา
ไอ้เหี้ยช็อก หรือว่ามันโพสท่าให้มึงถ่ายรูปวะ
แน่นอน
มันโพสท่าให้มึงถ่ายรูปนี่แหละ
หนีบกูหน่อยเลย ไม่หนีบเหรอลูก
นิ้วต้องใช้นิ้ว
มึงนำนิ้วมึงอะ
<laughs>
พอฝนตกเราก็ต้องวางแผนใหม่นะครับ เพื่อที่จะหาที่ถ่ายทำในระหว่างที่เรากำลังวางแผนกันใหม่ ผมก็ออกมานั่งเล่นนะครับ ชมวิวพักผ่อน ตามสไตล์ไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ว่างนะครับ ไม่รู้จะทำอะไร ถึงฝนจะตกนะครับ แต่สำหรับผมก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะครับ ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเราจะได้ยินแค่เสียงฝนนะครับ ไม่ได้ยินเสียงรบกวนอื่นๆเลย ถือว่าได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เหมือนกันครับ หนังสือที่เราเห็นผมบอกเลยว่าพิเศษมากๆครับ เพราะว่าทุกเล่มจะวาดด้วยมือนะครับ แล้วก็เขียนนะครับ เป็นบรรยายเรื่องราวด้วยมือทุกเล่มนะครับ เขาจะไม่ตีพิมพ์นะครับ ใช้การเขียนซ้ำๆเหมือนกันทุกๆเล่มเลยนะครับ วัดเขาอ้อเป็นวัดโบราณที่มีชื่อเสียงโด่งดังทางไสยศาสตร์มาตั้งแต่สมัยโบราณ พระเกจิอาจารย์ผู้สืบต่อวิชาทางไสยศาสตร์ ก็ได้ทำการสืบต่อกันมา จนกลายเป็นที่พึ่งเคารพศรัทธาของประชาชนทั่วไปนะครับ เช่นพระอาจารย์ทองเท่า พระอาจารย์ปาน และที่เป็นฆราวาสที่คนทั่วไปรู้จักกันดีนั่นก็คือ ขุนพันธ์รักราชเดชนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าขุนพันธ์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในวัดเขาอ้อนะครับ ก็จะเป็นถ้ำนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปให้เราได้เข้ามากราบไหว้นะครับ แล้วก็มี นะครับพญานาคด้วยนะครับผมนะครับ ก็คือ สำหรับใครที่เคารพศรัทธานะครับ ก็มาได้นะครับผม นะครับ ก็จะมีครับผม แล้วก็ด้านบนก็จะมีเป็นพระพุทธรูปอีกหลาย ๆ องค์นะครับ ก็ ใครบูชาหรือนับถือก็แวะกันมาได้ครับผมก็วันนี้ฝนตกนะครับ จะมีน้ำไหลนะครับ ตามที่เห็นเลยเนี่ย ตามหินงอกหินย้อยนะครับ จะมีน้ำไหลลงมาตลอดเลยนะ ก็ได้บรรยากาศดีครับ ความเชื่อทางไสยศาสตร์ของวัดนี้นะครับ ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมก็จะมีสำคัญสำคัญอยู่ 4 วิธีนะครับ นั่นก็คือวิธีเสกว่านให้กิน พิธีหุงข้าวเหนียวดำ พิธีเสกน้ำมันงาดิบ พิธีแช่ว่าน โดยมีความเชื่อว่าผู้ใดที่ผ่านพิธีกรรมเหล่านี้มาจะมีพลังที่แข็งแรง และยืนยงคงกระพันนะครับผม ตามชื่อเลยครับกับสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือวังเจ้าเมืองนะครับ ก็จะมีทั้งวังเก่าและวังใหม่นะครับสำหรับการก่อสร้างเนี่ยยังไม่ยืนยันนะครับสำหรับพ.ศ.ที่แน่นอนในการก่อสร้างนะครับ และก็ได้สืบทอดกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ที่เราเห็นนี้จะเป็นวังเก่านะครับ ก็จะมีลักษณะเหมือนบ้านเรือนไทยนะครับ ส่วนวังใหม่เนี่ย ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับของวังเก่านี่นะครับ คือวังใหม่ ตอนนี้เราอยู่ที่วังใหม่นะครับ แต่ก็ฝนตกนะ เมื่อกี้ที่ผมพาเข้าไปดูนะครับ จะเป็นวังใหม่นะครับ ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ก็สวยงามมากๆนะครับโอ้ วังเก่าก็นะครับ ก็เป็นบ้านไม้อย่างที่เราเห็นนะครับ ส่วนวังใหม่ก็เป็นปูนแล้วนะ แต่ว่าข้างในยังแบบสวยงามนะครับ ดูเป็นวังอยู่นะครับ ก็ใครผ่านมาก็แวะมาเที่ยวกันนะ ไปครับนี้เราจะพาเข้าถ้ำนะครับ ข้างทางเป็นหินงอกหินย้อย ถ้าเป็นอย่างนี้ หินนี่อย่าไปจับถ้าเป็นสีขาวแสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มๆหรือสีดำคือตายแล้ว
อ่า
มันจะมีอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นหินเกิดใหม่มันจะเป็นขาวๆแข็งๆนู่นนั่นหินเกิดใหม่นี่
อ่า
นะที่เป็นขาวๆห้อยลงมา อันนี้คือหินเกิดใหม่
ดูดีมีความรู้
ครับ
ไบรท์ปลูกปัญญา
เข้าถ้ำบ่อยครับ <laughs> ผมชอบเข้าถ้ำครับ
ต้องขอบคุณโปรเจกต์นี้ครับที่ทำให้มาเห็นพัทลุงนี่เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยเนี่ย
ไม่ใช่เป็นน้ำแล้ว เป็นน้ำแล้วไม่มีข้างในไม่มีอะไรแล้วข้างล่างเป็นแค่นี้แหละอ๋อนี่มันเขาให้มาดูพวกนี้ไง
อืม
งั้นเดี๋ยวเราคุย
อ๋อเป็นหินเป็นรูปทรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อให้มาดูอันนี้ อ๋อเพราะตรงเนี้ยมันเป็นถ้ำถ้าจริงถ้ามุดก็ได้ก็ไปได้อีกยาวเลยนะแต่ไม่รู้ไปโผล่ไหน
อันนี้เราได้น้องพบธรรมประจำใจมาร่วมทริปโปรเจกต์ของจังหวัดพัทลุงนะครับที่โปรโมท
จาก
การท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุง
สวัสดีทุกท่านครับ
วัดคูหาสวรรค์นะครับ เป็นวัดที่พระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ของไทยเสด็จอยู่เสมอมานะครับ ตั้งแต่รัชกาลที่ 5 เลยทีเดียวนะครับ ก็คือถ้าบริเวณหน้าปากถ้ำเนี่ยจะมีพระปรมาภิไธยนะครับ สลักไว้เกือบทุกรัชกาลเลยนะครับ ผมเรียงกันมาเลย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าวัดนี้เป็นวัดที่สำคัญสำหรับพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่มากๆนะครับ ดูนะครับ เทียบกับตัวผมเนี่ยคือรู้ขนาดเลยนะครับ จะมีทั้งพระนอนนะครับ แล้วก็องค์พระต่างๆ มากมายที่อยู่ในถ้ำนะครับ คือเป็นอีกที่หนึ่งเลยที่ผมบอกว่าถ้ามาพัทลุงเนี่ย ควรจะต้องแวะมาเลยครับ ปกติผมจะไม่ค่อยเที่ยววัดนะ แต่ที่นี่ผมบอกเลยว่าห้ามพลาด ครับ ฝนตก ผมไม่ได้เอาเสื้อกันฝนขึ้นมาด้วยอยู่ในรถโอ้โห กลับยังไงล่ะทีนี้ เรียบร้อยเลย <laughs> ครับก็ต้องอยู่ในถ้ำไปก่อนพลางๆนะครับช่วงนี้ ยาวเลย
เนื่องด้วยฝนตกนะครับ การถ่ายทำของเราก็จะจบลงที่วัดแห่งนี้นะครับ และเรายังมีที่เที่ยวอีกมากมายนะครับ ฝากติดตามใน EP ถัดไปด้วยครับ เจอกัน